อาปาเช่
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ความว่า พณท่านนายยามันดูออซิประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยกรุงมอนเตวิเดโอ ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยข้าพเจ้ามีความยินดีที่จะขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวอุรุกวัย ประเทศไทยและสาธารณรัฐโอเรียนทัลอุรุกวัยมีความสัมพันธ์ฉันมิตรอันใกล้ชิดและเจริญงอกงามมาตลอดระยะเวลาสี่ทศวรรษของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันทั้งยังมีความเข้าใจอันดีและความปรารถนาดีต่อกันเป็นปัจจัยเกื้อหนุน ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าความร่วมมือหลากหลายด้านที่มีอยู่จะส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนของทั้งสองประเทศให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าการเกษตรและการพัฒนาอย่างยั่งยืนอันจะก่อเกิดประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายสืบไป พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาไปวางหน้าหีบศพกำลังพลที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายปิยะปิจนำผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปวางที่หน้าหีบศพพลทหารพิทยุทธโสดากำลังพลที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ความไม่สงบพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดหนองกงจังหวัดบุรีรัมย์ ในโอกาสนี้พระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประธานวางที่หน้าหีบศพด้วย ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์เชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ญาติของพลทหารพิทยุทธที่เสียชีวิตจากสถานการณ์ดังกล่าวด้วย ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมในการพระราชทานน้ำหลวงและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษด้วยอย่างความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวของกำลังพลที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวอย่างหาที่สุดมิได้ องคมนตรีติดตามการพัฒนางานโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีและโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชยะหาจังหวัดยะลา นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีและรองประธานกรรมการมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชพร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสายบุรีจังหวัดปัตตานีพร้อมมอบประกาศกิตติคุณแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงพยาบาลฟังบรรยายสรุปข้อมูลปัญหาอุปสรรคพร้อมร่วมหาแนวทางในการพัฒนาโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช โรงพยาบาลนี้มีการพัฒนาศักยภาพในการให้บริการอย่างต่อเนื่องอาทิเปิดให้บริการศูนย์ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม สิบหก เตียงบริการ หก วันวันละ สาม รอบปัจจุบันมีผู้ป่วยฟอกไต หนึ่งร้อยสิบสาม ราย พัฒนาระบบดูแลผู้ป่วยหลอดเลือดสมองตีบอุดตันเฉียบพลันด้วยการให้ยาละลายลิ่มเลือดภายใน สี่จุดห้า ชั่วโมง ทำโครงการเบาหวานหยุดยาได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วม หนึ่งร้อยสอง รายหยุดยาได้ ห้าสิบหก รายลดยาได้ ยี่สิบสอง รายและมีระดับน้ำตาลสะสมในเลือดลดลง ห้าสิบหก รายลดค่ายา สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบ บาทต่อปีและลดค่าเดินทางได้ถึง เก้าหมื่นสองพันสี่ร้อย บาทต่อปี โอกาสนี้องคมนตรีเป็นประธานเปิดหอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์แผนกผู้ป่วยในเพศชายขนาด สี่สิบ เตียงพร้อมเยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยสมัครใจเข้ารับการบำบัดรักษาการใช้ยาและสารเสพติดและได้มอบถุงพระราชทานแก่ผู้ป่วยและผู้สูงอายุ ตอนบ่ายองคมนตรีพร้อมคณะไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชยะหาจังหวัดยะลาพร้อมมอบประกาศเกียรติคุณเครื่องหมายตอบแทนมูลนิธิแก่ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อโรงพยาบาลและมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชสาขายะหาพร้อมทั้งเป็นประธานเปิดอาคารยาหาเปี่ยมสุขพร้อมมอบถุงพระราชทานและเยี่ยมชมหอผู้ป่วยมินิธัญรักษ์ของโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชยะหาซึ่งเป็นโครงการพัฒนารูปแบบการบำบัดรักษาและฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาและสารเสพติดแบบบูรณาการระยะกลางขนาด สิบสอง เตียง ปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้ารับการบำบัดแบบสมัครใจ หนึ่งร้อยสาม ราย และแบบบังคับบำบัด แปด ราย นอกจากนี้โรงพยาบาลยังได้ขยายงานด้านศัลยกรรม ด้วยการเปิดห้องผ่าตัดร่วมกับศัลยกรรมโรงพยาบาลยะลา ผ่าตัดผู้ป่วยศัลยกรรมทั่วไป ศัลยกรรมหลอดเลือด ศัลยกรรมเด็ก และส่องกล้องทางเดินอาหาร รวม หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย อีกทั้งยังเป็นแหล่งผลิตยาสมุนไพร สนับสนุนการใช้ยาภายในเครือข่ายบริการสาธารณสุขในจังหวัดยะลา การตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาล ทำให้เห็นถึงความก้าวหน้าการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง รับทราบปัญหาอุปสรรค และหาแนวทางแก้ไข สนับสนุนโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช เพื่อสนองพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มูลนิธิชัยพัฒนาเตรียมจัดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดทศวรรษแห่งคุณค่าจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย ดร.สุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา เป็นประธานงานแถลงข่าวเตรียมจัดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดทศวรรษแห่งคุณค่าจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลีย ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบถึงยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายกกิตติมศักดิ์ และประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานพระราชานุญาต ให้มูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมกับบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัด จัดงานดังกล่าวขึ้น เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์ถึงคุณประโยชน์ของน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดออกสู่สาธารณชน และจะเสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์ไปทรงเปิดงานเทศกาลน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดทศวรรษแห่งคุณค่าจากน้ำมันเมล็ดคาเมเลียในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานสูตรอาหารที่มีน้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดเป็นส่วนประกอบ และทรงสาธิตการปรุงอาหารพระราชทานแก่ผู้ร่วมงาน น้ำมันเมล็ดคาเมเลียพัดพัดผลผลิตจากแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้พระราชทานพระราชดำริในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ให้มูลนิธิชัยพัฒนา ศึกษาและทดลองปลูกต้นชาน้ำมันสายพันธุ์คาเมเลียโอเลียฟิล่า จากสาธารณรัฐประชาชนจีน จากนั้นมีพระราชดำริให้จัดตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์น้ำมันเมล็ดคาเมเลีย และน้ำมันพืชอื่นที่จังหวัดเชียงราย โรงงานนี้ผลิตน้ำมันคุณภาพสูงสำหรับการบริโภค และทำผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องอื่นๆ เช่นเครื่องสำอางบำรุงผิวและเส้นผม จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันดาราการทองลิ่มสวัสดีค่ะ
ตอนนี้สังคมกำลังงุนงงสงสัยนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยหลวงพ่ออลงกตเป็นใครกันแน่ค่ะ
ครับ
ทางทีมข่าวสำนักข่าวไทยเรานะคะได้ลงพื้นที่พูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้องหลายภาคส่วนเลยค่ะทั้งครอบครัวของนายอลงกตอลงกตพลมุกนะคะที่เสียชีวิตสถาบันการศึกษาแล้วก็ล่าสุดนะคะก็มีรายงานว่าตำรวจเนี่ยเตรียมออกหมายเรียกหรือหมายจับก็ไม่ทราบนะคุณผู้ชมนะกับหลวงพ่ออลงกตภายในสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ วันนี้นางสาววรัชยากรอ่อนธรรมหรือว่าหนึ่งบางปูเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์ความงามและนักแสดงรายการตลกนะคะไปพร้อมกับทนายรณรงค์แก้วเพชรเอาหลักฐานค่ะซึ่งเป็นภาพการบริจาคเงินสดและสิ่งของให้กับหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุเข้าไปแจ้งความกับทางตำรวจกองปราบค่ะคุณหนึ่งบางปูเนี่ยเล่าให้ฟังนะคะว่ารู้จักวัดพระบาทน้ำพุจากภาพที่ปรากฏในสื่อมวลชนเมื่อสิบปีที่แล้วเห็นว่าหลวงพ่ออลงกตมีความตั้งใจที่จะช่วยผู้ป่วยโรคเอดส์ทำให้เกิดความศรัทธามาช่วยหาเงินเข้าวัดในหลายรูปแบบค่ะทั้งไปร้องเพลงหรือให้แฟนคลับเนี่ยมาร่วมทำบุญหลวงพ่อเนี่ยได้แต่งตั้งให้เป็น brand ambassador เลยนะคะที่ผ่านมาเนี่ยเธอเองก็มีการบริจาคเงินสดหลายครั้งรวมๆแล้วประมาณห้าล้านบาทคุณผู้ชมแล้วก็ยังมีสิ่งของอีกเยอะมากค่ะทีนี้พอมาเห็นข่าวว่าหลวงพ่อเนี่ยมีพฤติการที่น่าสงสัยหลายอย่างก็เลยรวบรวมพยานหลักฐานเข้าแจ้งความแล้วก็ยังตั้งข้อสังเกตการรับบริจาคของวัดด้วยนะคะว่ารูปแบบเนี่ยจะมีการโอนเงินผ่านเข้ามูลนิธิใจฟ้าประชานาถก่อนที่จะถูกโอนต่อไปยังบุคคลอื่นค่ะ ไม่พอนะคะเขายังบอกว่าพบว่าหลวงพ่อเนี่ยทำแอปพลิเคชันมูลค่าหลายล้านบาทแล้วก็ประสานให้เธอเองเนี่ยช่วยทำการตลาดขายเครื่องสำอางสินค้าอุปโภคบริโภคเพื่อเอาเงินไปช่วยเหลือผู้ป่วยในวัดรูปแบบก็คือมีตัวแทนจำหน่ายที่มารับสินค้าไปขายค่ะโดยจะได้รับค่าตอบแทนเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเหมือนเป็นค่าคอมอะคุณผู้ชมนะแล้วบริษัทนี้นะคะใช้ชื่อลูกศิษย์คนหนึ่งเป็นเจ้าของค่ะเธอบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยเธอมองแล้วว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นการช่วยเหลือผู้ป่วยเช่นเดียวกับโครงการแชร์เก้าบาทค่ะก็เลยอยากจะให้ตำรวจเนี่ยตรวจสอบโครงการทั้งหมดที่ผ่านมาหลวงพ่อเนี่ยให้เธอช่วยทำอะไรเธอทำทุกอย่างเลยนะคะเพราะว่าศรัทธาค่ะและตอนนั้นก็เข้าใจว่าทำบุญกับวัดแต่ตอนนี้กลับรู้สึกว่าเหมือนตัวเองทำบาปแล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้รับประโยชน์จากวัดค่ะแล้วก็ยังยกมือไหว้สาบานอีกด้วยค่ะ
หนึ่งอะก็คิดไปเองว่า เขาอะเป็นวัดใหญ่ แล้วก็คงเป็นแบบคนช่วยเหลืองานหลวงพ่อ ก็คงจะให้ลูกลูกลูกศิษย์ไปบริเอ่อไปเอาเงินออกมา อะไรคือเราคิดของเราไปเองอะค่ะ
ให้ลูกศิษย์ไปเอาเงินออกมาอ่าแสดงว่าตอนตอนนั้นเนี่ยรูปแบบการบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุ
หมายถึงว่าหนึ่งแค่หนึ่งคิด
แม้แต่คนในก็รู้ว่าเงินจะต้องโอนเข้าบัญชีบุคคลธรรมดาก่อนจะไปวัด
เป็นประชานาถโดยนายอะไรเงี้ยค่ะแต่
แสดงว่าสิ่งที่เราติดใจก็คือมันเป็นรูปแบบของ
บริษัท
ธุรกิจไปละไม่ใช่ไม่ใช่การช่วยเหลือ
นาถาเป็นบริษัทใจฟ้าเป็นบริษัทค่ะและบริษัททั้งสองบริษัทนี้ไม่ใช่ชื่อหลวงพ่อเป็นเจ้าของค่ะเป็นบริษัทนะคะเพราะหนึ่งเสียแหวะ
คุณหนึ่งตอนนั้นหลวงพ่อเนี่ยมีกำหนดไหมว่าเราต้องทำยอดอะไรขายอะไรให้ได้เท่าไหร่
เขาไม่ได้กำหนดค่ะแต่หนึ่งมีสปิริตของหนึ่งเอง
ทีนี้นะคะทางทนายรณรงค์ก็บอกนะคะว่าตอนนี้พบข้อหาที่เข้าข่ายเป็นความผิดเบื้องต้นแล้วค่ะก็คือความผิดเกี่ยวกับมาตราหนึ่งห้าเจ็ดหลัง